ละมาบัดนี้เด้อยาเม เล่นให้ไว้ไปให้ฝ้าวสิเจ้านำให้มันสูด เอาให้มันถึงจุดมวนมันเออเออประชันเออเออเออเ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 อ ตอนนี้มาไข่แยมบทนิทานบักกามต่อ มือนี่นอก็เปิดลาน อาหารนั้น แม่นดังคือเอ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 อ เมียเอ้ยเมีย
นั่งเตย
นั่งเตยเว้ยอีหยังเท่า แม่เล่าใหญ่คือทรงอูก ทุกใจอย่างนอคุณนก ทุกใจอย่างนอคุณนก ให้ว่ามา เบิ่งดู นอ นกว่าต่อติ
ครับการปกครองในลาน
เลี้ยวการปกครองในลาน
อาหารเฮา
อาหารเฮากะหูบอ
คิดต่อผัว
คิดต่อผัวนอ
คิดต่อผัวกินแต่
คิดแต่ผัวกินแต่เหล้า นิสัยเจ้า บ่เปลี่ยนแปลง
อันนี้ผมก็ล่ำต่อครับกินให้มันกินเพราะมันใจหาว
แล้วกินพ่อมันนอใจหาว บักสองสาว นั่นดีอยู่
มีพลังได้
มีพลัง
ได้ฮึดสู้
ได้ฮึดสู้
เมียกะฮู
เมียกะหู คอยมากเมา ยัง
การเป็นผัวของแม่เรา
การเป็นผัวของแม่เรา
มัน
มันเป็นเรื่องธรรมดา
ล้านเปิดมามี
ลานเปิดมา
มีบา
มีบาโหด
คอยสร้าง
คอยสั่งสอน
พวกมัน
พวกมันเลย
บานนี้นกก็จังสิมาต่อจบไปเลยครับ
ประมาณนี้ แล้วอีน้องนกเนี่ยต้องไปหาเมดา บอกก่อนนี่นะ เนาะ นกต้องไปหาเมดา